ยอดแชร์ให้เก้าสิบหกเหรอ
ทุกคนฝากแชร์ก่อนก่อนเราจะเดินทุกคนแชร์ให้เราก่อน ก่อนเราจะเดินนะครับแชร์ให้เราก่อนคนละไลค์คนละแชร์ทุกคนคนละไลค์คนละแชร์เปิดสาธารณะให้เราหน่อย คนละไลค์คนละแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับนะ วันนี้เจอกับเรา เวลาเดิมสามทุ่มตรงนะครับนะมัดรวมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้นะครับผมบอกคนหนึ่งเลยว่าถ้าใครที่ได้ดูจากต่อต่อบ้านดำเมื่อสักครู่นี้
แชร์จะสองร้อยแล้ว
ลุงยามเหมือนจะเริ่มแรงขึ้นแต่ตอนแรกเราคิดเราเข้ามาแรกเราคิดว่าเป็นเหมือนเป็นคนจรหรือเปล่าที่แอบเข้ามานอนหรืออะไรสรุปแล้วไม่ใช่ทุกคนเราทั้งเรียกทั้งทุกอย่างเขาไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบแบบคน
อืม
ความรุนแรงของเขาเริ่มเพิ่มขึ้นเดี๋ยววันนี้เราจะลองดูนะครับนะแล้วผมขอเล่าประวัติอีกครั้งหนึ่งว่าที่นี่นะครับเป็นบ้านเขาเรียกว่าบ้านพักของลุงยามแล้วลุงยามได้ตุยอยู่ในสถานที่อย่างนี้หรือว่าได้เสียชีวิต อยู่ในที่นี่ แล้วเขาเป็นคนหวงของหวงบ้านของเขามากเป็นเป็นเหมือนแบบของที่เขามี ชิ้นแบบเขาเรียกว่าอะไรของในใจของเขาอะเนี่ยบ้านหลังนี้เขาเก็บเหนื่อยมาทั้งชีวิตเพื่อที่จะได้บ้านหลังนี้และเขาก็สิ้นชีวิตไปนะครับนะและเขาห่วงบ้านมากวัยรุ่นหรือจะเป็นใครที่เคยเข้ามาลองดีหรือเข้ามานอนอยู่ที่นี่จะเจอดีแล้วไม่มีใคร และบางคนสติแตกกันไปเลยนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กันก่อนก่อนเราจะเดินใครยังไม่แชร์ตอนนี้ยอดแชร์เพิ่มยัง
อืม อืม ร้อยเก้าสิบสี่
พี่ฝากแชร์สักสามร้อยเดี๋ยวเราเริ่มเริ่มเดินเลยนะพี่สามร้อยแชร์ผมเริ่มเดินเลย
ขอค้าง
ครบสามร้อยแชร์บอกด้วยนะครับ ขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่
แชร์ให้เรานะคะเพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ เข้ามาเข้ามาดูตีตั๋วด้วยการแชร์ให้เราอย่างเดียวก็พอนะทุกคน กูว่าเป็นกับเน็ตกูแล้วแหละ ทุกคนตอนนี้ยอดแชร์เท่าไหร่แล้ว
ยอดแชร์เท่าไหร่แล้ว ใครเห็นยอดแชร์บางทีของเครื่องบีบางทีมันอาจจะรันมันมันไม่ขึ้นมันช้าหน่อย
ใช่
ถ้าใครเห็นว่ายอดแชร์ตอนนี้รันแล้วฝากบอกนาทีถ้าครบสามร้อยแล้วพี่ดันเลยพร้อมเลยเดี๋ยวเราเริ่มเลย
สวัสดีค่ะเก้าร้อยกว่าท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ พร้อมไหมพี่
พร้อม
แต่รอบนี้ต้องระวังระวังให้มากกว่าเดิมนะเว้ย
ระวังนะ
เอ้าไม่เห็นเหรอ เขาเริ่มแรงขึ้นนะเว้ย
เออไอ้เหี้ยโทรศัพท์กูร่วงจริงเมื่อกี้กูบอกยอดแชร์เท่าไหร่วะร้อยเก้าสองตอนนี้แปดสิบสอง
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว ฮะ
โทรศัพท์เป็นเหี้ย
เขาเขาเขาเอาแชร์ออกหรือเปล่าเขาไม่ได้กดแล้วล่ะอันนี้เอาแชร์ออกแล้วล่ะ
แป๊บนึง ลองเปิดเปิดโหมดเครื่องบินก่อน อ๋อสองสี่สี่โอเคโอเค
อ่าขอบคุณครับใกล้แล้วสามร้อยเริ่มเลยพี่ใกล้แล้วขออีกหกสิบแชร์พี่
ไม่ใช่ทำไมของกูล้วนอะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณพี่ขออีกคนละแชร์เนี่ยพี่คนละแชร์แค่สิบวิเราก็ได้เดินแล้วนะพี่นะ
สามร้อยแชร์แล้วเขาบอกขอบคุณค่ะพี่
อ่ะขอบคุณครับขอบคุณสามร้อยแชร์บีดูดิเช็คป่ะบีบอกสามสิบอยู่เลยพี่โธ่พี่โกหกผมนี่หว่า
แปดสิบสอง
หน้าแปดสิบสอง
ทุกคนดูโทรศัพท์พี่ดิ
พี่
แปดสิบสองแชร์ แปดสิบสองแชร์ครบสามร้อยแชร์แล้วเขาบอก
โอเคนะ พี่ไม่ได้โกพี่ไม่ได้ตุตัวผมนะโอเคครับ
จริงปะเนี่ย
จริงนะ ไม่จู้นะ
ใช่ขอวันนี้ขอเจ็ดร้อยแชร์ได้ไหมทุกคน
ขอบคุณครับนี่เมื่อวานเราใกล้ปั่นเอ้ยเมื่อวานเราพันแชร์ยัง
ใช่
พันแชร์ขอบคุณครับพี่ขอบขอบคุณ
เกือบพันแชร์ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพันแชร์เมื่อวานด้วยนะขอบคุณครับพี่วันนี้แชร์กันไปเหมือนเดิมไป ทุกท่านนะครับผมบอกก่อนเลยว่าลุงยามนี่ถ้าเราเดินเข้าไปแล้วมัน
สามร้อยนานแล้วของบียังแปดสิบสองอยู่เลยค่ะพี่
ถามแล้วนานแล้วไปดีครับเริ่มเลยดีกว่าอ่ะ ได้ยินนะครับอ่ะสวัสดีเก้าร้อยแปดสิบท่านนี้นะครับนะแชร์แล้วขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ โอ้ย นี่แหละทุกคน
สี่ร้อยกว่าแชร์แล้วโทรศัพท์กูมาแล้ว
พร้อมนะ สี่ร้อยก็แชร์ขอบคุณครับขอบคุณครับมามาแล้วใช่
เออมาแล้วสี่ร้อยกว่าแชร์ชัวร์
ชัวร์นะ โอเค
แต่ถ้ามันลดอีกก็ไม่ใช่แล้วนะ
โอเคครับตอนนี้สี่ร้อยสิบเอ็ดแชร์ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยครับพี่นะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่
วันนี้เราก็มีทั้งมัดรวมแล้วก็ขนผีนะ
ค่ะ
ยาวๆยันสี่ทุ่มเลย
จ้ะ
บีระวังนะเว้ย
ที่ห้องนี้คือห้อง
เออเดี๋ยวก่อนห้องนี้เรายังไม่ได้เข้าไปดูเลย
เหี้ยกูตกใจเลยทักมาขนาดนี้
ตกใจกลัว สวัสดีหนึ่งพันท่านนะครับพี่ เดี๋ยวก็ห้องนี้อะไรไม่อยู่เปิดดูก่อน
เช็คก่อนเดี๋ยวแม่งมีอะไรบ้าง
ดูด้วยมีตัวอะไรเปล่า
กูว่ามีอุ๊ย
ฮึ ไอ้บี กูได้ยินเสียงเหมือนกับอะไรกับแอมอะ
เหี้ย อีกแล้ว
เสียงเหมือนคนแก่ปะวะ ลุงยามครับ
เหี้ยลูกก็น่ากลัวเลย เฮ้ย
เฮ้ย
ประตู
ถ้ามึงบอกว่าลมนะ
กูยังไม่ตอน
กูก็ไม่เชื่อนะหนึ่ง
ตอนเนี้ยตอนนี้กูไม่ได้พูดว่าลม มันไม่ใช่
มันปิดต่อหน้าเลยวะพี่
เพราะตรงเนี้ยตอนตรงเนี้ยลมมันไม่แรง
เดี๋ยวพี่เปิดประตูดิ เปิดเข้าไป เอา
อืมไอ้เหี้ย
ได้ปะเนี่ย
อืม
มาเดี๋ยวกูเอง ผมว่ามึงไม่ได้แล้ว
มาเลย
อืม อืมอืมไอ้เหี้ยแม่งไม่ให้กูเข้านี่หว่า
ได้ไหม
ขอที อืม
แน่นเลย
อืม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ่อ มีใครมีชาแรงไหมมีอะไรงัดไหมอะไรแหลมแหลมอ่ะบี
เฮ้ย
อะไรแหลมแหลมงัดได้ไหม
ฮะ
มีอะไรแหลมงัดได้ไหม
อันนี้มันจะงัดได้ไหม
เออเดี๋ยวเอาเนี้ยเดี๋ยวพวกมึงเอาเอาเนี้ยเข้าไปงัดเลย อ่ะมึงเดินเข้าไปงัดเลย
เอ้า
เอ้าไม่งัดเอ้า เฮ้ย กูดึงแล้วดึงอีกกูดึงแล้วดึงอีกไม่ออก มึงมองอะไรอ่ะ ใคร บีมองอะไรอ่ะ
อะไร
เมื่อกี้มองอะไรอ่ะ
ไม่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 ก็มันมีอะไร
เสียงอะไรอ่ะใคร
ใครอ่ะ
โอ้
เฮ้ย
ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
ใครอ่ะเฮ้ย
อะไรนะ เฮ้ยหุ่น
คุณ แน็กแน็ก
อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะกูดูอยู่
หุ่นขยับ หุ่นขยับเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่มันโกรธกูปะวะ
ดิมเป็นผู้หญิงอะมึงคุยกับเขาดิ
ให้กูคุยกับหุ่น
นั่นน่ะมันแรงผู้หญิงน่ะหุ่นผู้หญิง
เฮ้ย
มันไม่หุ่นผู้หญิงอะมึงต้องคุยได้ด้วยเฮ้ยลอยแล้ว
ไม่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 พี่
โอ้ยเฮียพิธีหาร
พี่
พี่เราค่อยๆคุยกันนะหัวพี่ไม่มีนะพี่ไม่เห็นผมใช่ไหม
พี่
พี่ไม่เห็นผมบี บี
เฮ้ย
อันตรายว่ะ
พี่
พี่ เราคุยกันได้นะ พี่คือลุงยามที่สิงอยู่ในหุ่นใช่ไหม
ใช่อยู่วะ
แล้วมันลอยได้ไงวะ มึงเดินเข้าไปดูดิ เดินเข้าไปดูเลย ว้าย
เดินเข้าไปดู
กูขอโทษ
เดินเข้าไป
กูไม่น่าให้มึงเดินเข้าไปเลยเดี๋ยวกูเดินเข้าไปเอง
นี่เดินเข้าไปดู
อย่างเฮี้ยนจริงเลยจ้ะสวัสดีหนึ่งพันสี่ร้อยท่านนะครับ เฮี้ยนจริงๆเลย ไหนเฮี้ยนเหรอ อยู่ไหนอะออกมาดิ นี่ห้องอะไรวะ มึงเช็คอะไร
เช็คอยู่ เปล่าเช็คดู
เฮี้ยนเหรอครับลุงยาม ไหนลุงยามลองออกมาให้ผมเห็นหน่อยสิครับ ลุงยาม บีเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกันนะ เดี๋ยว
อะไร
หยุดก่อนหยุด
อะไร
ตรงบันไดเนี่ย
บันไดอีกแล้ว
ยังไงนั่งห้อยอยู่
บันไดอีกแล้ว
เดินขึ้นไปเลย สวัสดี หนึ่งพันห้าร้อย ท่านนะครับฝากฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับพี่ มึงไม่รอมึงเดินเข้ามามึงยังไหว้เขาอยู่เลยเตะเขาซะแล้ว
ก็มึงบอกว่าไปเตะเขาทำไมกูก็ว่าก่อนเลยกูมารยาทดีอะไร
อะไร อะไรเดินไปแล้วทางซ้าย เดินซ้ายเลี้ยวซ้ายไป
ไอ้เหี้ยนี้ขวา
ซ้ายไป ซ้ายไป
เหี้ยห้องโคตรเยอะเลย
ซ้ายไป ซ้ายไป
ซ้ายไหน
ซ้ายไปนี่ห้องนี่ห้องอะไร เฮ้ย อะไร
ไม่รู้เสียงอะไรก็แก๊กแก๊ก
นี่ห้องนี่น่าจะเป็นห้องน้ำนะพี่นี่น่าจะเป็นห้องน้ำ
ขอดูห้องนี้ก่อน
ทุกคนใครใครที่รับชมอยู่ฝากกดแชร์หน่อย
โอ้โห แหกใหญ่ ไม่มีอะไรว่างเปล่า
ไม่มีนะ
ไม่มี
โอเค หลังประตูมีไหม
ไม่มีนี่ไง
ปลอดภัยปลอดภัยโอเคออกมาเดี๋ยวเราไปห้องนี้ต่อ
เก็บแย่จริง
ไปห้องนี้ห้องนี้
บัว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่มีอะไร มีของ
อะไรเชี่ยไปวะ
แบกไป
ไปพี่เอ๋พี่พี่ ไอ้มึงปิดทำไมอ่ะ
นี่แน็กแน็กมันแน่ มาแล้วแน็ก
มึงเปิดมึงเปิดดิ
แน็กปิดปิด
มันยื้ออยู่อ่ะพี่
มึงอย่าปิดของกูดิ
บีมันยื้ออยู่
เอาอย่าปิดของ
มึงหลบมึงออกจากประตูก่อนออกจากประตูก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย บี เหี้ยอะไรวะ
แน็กแน็กแป๊บนึงมึงอย่าปิดของกูดิ
อ่ะกูอยู่ห่างประตูนะ
เอา
อ่ะ โธ่
เฮ้ยประตูมันปิด
มึงยื้อทำไมอ่ะ ข้างหลังมึง
ข้างหลังกูมีอะไร
มึงมาใครอะ
เอ้าไอ้แค่มากับมึง
ไม่ใช่เมื่อกี้มีละใครยืนอยู่ข้างหลังมึง
นี่ บ้าเปล่า
เดิน เดินเข้าไปดู
เฮ้ย
เฮ้ย
ชัดเลยเหี้ยชัด
เฮียมีเสียงบอกให้เราออกไปวะเฮีย
ชัดเลย ชัด เฮ้ยแน็กไอ้แน็กไอ้แน็กไอ้แน็กเขาโกรธแน็กเขาโกรธ
ลุงยามครับ
เริ่มกลัวเนี่ยเฮ้ยเนี่ยโกรธของจริง
ไม่โกรธลุงยามโกรธใช่ไหมครับ
เนี่ยโกรธของจริงนั่นนั่นนั่น
ลุงยามโกรธเหรอ
เหี้ยเจ็บอีกแล้ว
ผมผมยังไม่ได้ทำอะไรให้เลยนะครับ
เนี่ยมุมอับซะด้วยกู
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
หาย
พี่ๆผมขอให้คนละแชร์
เฮ้ยเขาถามว่าเข้ามาทำไม
พี่เหมือนเหมือนเขาไม่อยากให้เราเข้าไปยุ่งกับของเขาอ่ะพี่ เหมือนเขาพยายามขู่ จะให้เราออก
แป๊บนึงใจเย็น
แต่ถ้าเราออกเราออกไม่ได้
เข้าไปไม่เจอใครนะเข้าไปไม่เจอใครนะ
เข้าไปเลย
ลุงคะ
ลุงครับลุงออกมาคุยดีๆได้นะลุงมาเป็นกายมนุษย์ได้ไหมลุง
ลุง กูกลัวมากเลยแป๊บนึงอุ้ยในไงกูบอกแล้ว ลุง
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 ลุงมาแบบกายมนุษย์ได้ไหมลุง
ลุง
บีเข้าไปเลย
เงียบ เงียบ
เงียบ
ว้าย
ว้ายเฮียเฮ้ย
ไอ้แม่ไอ้แม่เฮ้ยไอ้แม่กูไม่เอาแล้ว
อยู่เฉยก่อน
เฮ้ยแม่กูไม่เอา กูไม่เอากูไม่เอา แม่กูไม่เอา
สตินะบี
กูเห็นเมื่อกี้
สตินะอย่าอย่าเตลิดนะบีเฮ้ย
เฮ้ย
มึงออกมาดิเฮีย ลุงยาม เฮ้ย เฮ้ย บี เฮียมันเริ่มแรงแล้ววะเฮีย
เมื่อกี้มึงจะบีบคอกู
เข้ามาดิเข้ามาเข้ามาเข้ามาเฮ้ยน้ำอะไรวะ เฮ้ยขอโทษขอโทษ
เกือบลื่น เดี๋ยวพี่รู้เมื่อกี้
มันมีอะไรยืนกำลังจะมาข้างหลังมึง
เฮ้ย
เฮ้ย มันจะแทงเข้ามาแล้ววะ
เมื่อกี้กูเห็นเฮ้ยเราจะบีบคอกู พี่แหลม
มันจะบีบคอมึงตั้งสตินะบี เดี๋ยวกูพาออกเดี๋ยวกูพาออก
เดิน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  ไอ้สัส แหลม
เงียบนะ เงียบนะไปนะ กูค่อยๆเปิด มัน ถ้ามันเป็นวิญผีวิญญาณมันทำอะไรเราไม่ได้พี่บี
เฮียมันจะบีบคอกู
มันมาไงกูบอกให้มันมาแบบกายมนุษย์เนี่ยมันออกมาไง
มันบีบคอกู
สองพันท่านครับสวัสดีครับพี่ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย
เฮ้ย
หน้าประตูบี
นี่แหละ เอาดีๆไอ้นี่แล้วจะออกไปยังไง
มันยืนอยู่หน้าประตู
จะออกไปไงอะ
กูขอตอบไปเลยเฮียไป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 
อะไร
เฮีย
อะไร
มันมีอะไรจะมีเข้ามา
ไม่มี ไม่มี
มี เอ้ยไม่
ไม่มี ไหนเล่า
ล็อกกูล็อก มันจะเข้ามาแล้วมี
ไอ้เนี่ยล็อกได้ปะวะไอ้เหี้ยเอ้ย
กูขังกูยืดอยู่
ไอ้เหี้ยล็อกไม่ได้ เอ้ย กูอย่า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 ระวังระวัง
เอ อ เฮียมันอันตรายแล้ววะเฮีย
เฉย
ผมไปท้าทายมันออกมาเป็นกลารไม่รู้แม่งออกมาแล้วนี่เฮีย
เฮ้ย เปิดได้ปะมันเปิดไม่ได้
อย่านะเว้ย
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
ขออีกทีวะพี่
เนี่ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
เอานอนดีแล้ว แม่กูกลัวจริงนะเนี่ยแป๊บนึง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุปิตานังสุปิตานังสุปิตานัง
เอาติดติด ติดคอมึงอะ
สุปิตาอ้าวโถเหี้ย ทำเองแท้ๆอ่ะน่ากลัวกันต่อสุปิตานังสุปิตานัง
ไม่อยู่แล้วขอให้ไม่อยู่ขอให้ไม่อยู่
ญาณสัมภเว สี
ขอให้ไม่อยู่
เฮ้ยไม่มีแล้ววะ
ขอให้ไม่อยู่ขอให้ไม่อยู่
ไม่อยู่แล้ว ปลอดภัยแล้วพี่ ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่จริงเหรอ
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย เสียงอะไรอะ
ไอ้แม่เสียงในห้องน้ำ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
ปิดเหรอ
ไอ้แนทไอ้แนทไอ้เหี้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะอ้าว
ไอ้เหี้ยอะไร
นี่
อะไร
ข้างหลังมึงเลยยืนผ่านสวนมึงเลย
ข้างหลังเหี้ยอะไรกูห้องเนี้ย ห้องเนี้ยแม่งปิดแล้วมึงเห็นข้างหลังคืออะไร
แต่ระหว่างที่มึงหันหน้ามามองกู มันมีอีกร่างหนึ่งกำลังเดินไปทางนู้นนะบี มึงไม่ ไม่หยุดไม่หยุด หยุด บอยออกไปเฮ้ย มึงได้ยินใช่ปะ มึงได้ยินใช่ปะ
ไม่ยินเลยนะ เฮียวิ่งใส่เลย
เฮ้ย โอ้ เฮีย
ไอ้แนท
สองพันสามร้อยท่านฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยพี่เอาดิผมไม่ถอยแน่ มาดิวะลุง ลุงหวงเหรอ ไหนลุงออกมา
ใจเย็นเนี่ยกูเริ่มกูกูเริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ย
สติไว้นะพี่
กูเริ่มไม่ไหว
มึงสติไว้นะ มึงต้องส
สิ่งไม่มีตอนนี้ขนลุกทั้งตัวขนลุกไปทั้งตัว
มึงสติก่อน
ขนแม่งลุกทั้งตัวเลยกูกลัว
กูรู้กูพยายาม ให้มึงตั้งสตินะ ค่อยๆนะ มันเป็นผีเว้ย มันทำอะไรเราไม่ได้เว้ยพี่
พี่ทำอะไรไม่ได้มัน วิ่งเข้าใส่
รู้ เฮ้ยไป
อะไร
เฮ้ย
อะไร
อะไรจะมาบีบคอมึงอะบี
ไอ้แดกเอาดีๆกูไม่เอาแล้วกูไม่เอา
จริงทำไมจะเข้าหาแต่มึงวะ
กูไม่เอาแล้ว
จะเข้าหาแต่มึงอะ บีไม่ไหวว่ะ
กูไม่เอาแล้ว
ถอยลงตั้งหลักก่อนดีกว่า
เดี๋ยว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 
มึงออกมาดิมากูยังยืนอยู่เนี่ยอะ มึงออกมาเลย พี่ยืน ยืนตรงนั้นไว้นะบี อยู่
เฮ้ย
อยู่ตรงนั้นไว้นะบีอย่าวิ่งนะ อยู่เฉยๆอ่ะเดี๋ยวเขาตามมึง อยู่ตรงนั้นนะ
อยู่อยู่ โอ้ยกันนะ ประตูมันปิดตลอดเลย
อยู่เฉยๆนะบี
ประตูมันปิดตลอดเลย
อยู่เฉย บีอยู่เฉยบี
อะไร
อยู่เฉยๆนะบีไอ้เหี้ย อยู่เฉยอยู่เฉยๆ
กูอยู่เฉยๆของกูแล้ว
เฮ้ย
มึงเป็นอะไร
เขานั่งอยู่ข้างมึง กูเห็นสองรอบ
น่ะ นั่งข้างกู
เขานั่งยองอยู่ข้างมึงเลยบี
ไม่ใช่อยู่กับมึง เป็นไร
เหี้ย
เป็นไร และเป็นไรล้มเหรอ
เศษแก้วเศษแก้ว
อุ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แนทเป็นไรอีกแนทล้มแนทล้มแนทล้ม
ถือถือกล้องให้ดีถือกล้องให้ดี เหี้ยอะไรวะ
แนทล้มอ่ะแป๊บนึง อุ้ยแนทล้ม
เศษแก้วเต็มเลย
แนทใจเย็นใจเย็น อุ้ยเหี้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
ลุกก่อนลงลุกก่อน เศษแก้ว อุ้ยเข้าปะ
เข้าไปแล้ว
คนตรงนี้มันเป็นเศษแก้ว
นิดนึงนิดนึง เหี้ยเมื่อกี้อะไรวะเดี๋ยวก่อน
เหี้ยล้มทับล้มทับเศษแก้วเลย
พุ่งเข้ามาเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนตั้งหลักถอยก่อนดีกว่าบี
ล้มทับเศษแก้วเลย มันเศษไอเนี้ย ไฟอ่ะ ไปลงก่อนปะ
ไประวังไป
ไปไปไป ไป ไหวปะ
ไม่ไหวที่ว่าเพราะกูมีต่อ
เหี้ย เหี้ย ที่มันลงไม่ได้ไงลื่นเหรอ
ไม่รู้ว่ามีอะไรพุ่งออกมาจากในห้องนั้นน่ะกูถามทายเขาไง
ฮะ
เดี๋ยว แรงนิดเดียวเว้ย เดียวเดียวอ่ะ
ไอ้แนทมึงมึงไม่ต้องต่อเลยมึงมึงจะเข้าไปจริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
มึงจะเข้าไปจริงดิ
รันดูไลฟ์อยู่ไหมรันถ้ารันดูไลฟ์อยู่รันเข้ามาหน่อยนะ
เฮ้ยมึงจะเข้าไปจริงดิไอ้แนทมึงเข้าไปจริงดิเมื่อกี้
มันแค่นิดเดียวเอง ไหวไอ้เหี้ยมันแค่นั้น
อุ้ยเลือด เฮ้ยทำไมวันนี้เรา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 ได้แผลเลยวะ
เดี๋ยวผมเข้าไปต่อ เพราะผมมันดูเสียงสวดตอนนี้เสียงสวดตั้งแต่เสียงสวดเงียบไปอ่ะ
เฮ้ยตั้งแต่ต้นไลฟ์ที่ไลฟ์ต่อต่อ บีก็ได้แผลเลือดออกแนทก็ได้แผล ทุกคน
ทุกคนเดี๋ยว
ไปย้ายไปเพจนะคะ
ไปไปต่อผมผมไม่เอาให้สุดพี่ต้องให้รู้ว่าให้สุดไปที่ต่อขนผี
แนท กูจะพูดกับมึง ก่อนที่กูจะเดินออกมากูเห็นเขานั่งอยู่ตรงคานบันได
แล้วตอนที่กูจะลงกูเห็นเขานั่งอยู่คานบันไดข้างๆมึงเลย
โอ้โห กูเห็นจริงๆนั่งยองๆตรงคานบันได
ยองๆเหมือนที่กูเห็นเลย
ทุกคนมันไม่ใช่คนนะ
มันไม่ใช่คน
ไอ้เหี้ยหายไปกับตาขนาดนั้นน่ะ
มันเป็นอมนุษย์ทุกคนฝากกด เคลื่อนย้ายไปต่อที่ขนผีเดี๋ยวใครหาไม่เจอรอที่หน้าเพจนี้นะเดี๋ยวแชร์ให้นะ
ค่ะ